สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อค่ะ มื้อนี้ก็มานาคือเก่า มานากับธรรมชาติบ้านๆคือเก่า มาท่งไฮ่ท่งนา หาปูหาปลาคือเก่าค่ะ อากาศ แดดร่มลมตก เด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ แดดร่มลมตกเนาะ มาเบิ่งปลาเขาเอาอาหารมาให้น้องปลา พอได้อยู่เนาะค่ะเพื่อนๆ พอได้อยู่ได้กิน พอได้ป่น พอได้ลาบ พอได้ป่น พอได้ลาบ ใส่ดอกแคเฮาเนาะค่ะเนาะ ชีวิตบ้านๆกับธรรมชาติบ้านๆเฮา มื้อวานนี้ฝนก็มานิดหน่อย โปรยปราย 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 พอมาดินหลายนี่ล่ะค่ะ แต่ปลาก็ดีใจนั่นล่ะ โปรยปราย พอดินหลายเพิ่นก็เห็นขึ้นอยู่เนาะค่ะ ธรรมชาติ อยู่ไสก็งดงามคือเก่าเนาะ ธรรมชาติบ้านๆเฮา อยู่ไสก็งดงามคือเก่าเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ พุ้นน่ะ เหลือหลายอยู่ค่ะ เหลือหลายอยู่ เหลือหลายอยู่ พอได้ป่นได้แจ่วอยู่ ยามเช้ายามแลง นี่บ่อ บ่อก็ยังลึกอยู่ อันนี้ที่เฮ็ดลึกไว้ก็เพื่อใช้เป็นการเกษตร ใช้เป็นการเกษตร ถ้าในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว นั่ง ชีวิตอันสบายสบาย แดดหายไป ลมก็หายไป เดี๋ยวเพิ่นก็มาเนาะค่ะ ลม เดี๋ยวลมก็มาเพื่อนค่ะ <laughs> เดี๋ยวลมก็มา จังซี่ล่ะ มาแล้วจักหน่อยหนึ่ง ธรรมชาติก็สวยสดงดงามเนาะค่ะ เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณธรรมชาติของเฮาไป ซุมื้อซุเว็น ต้นไม้ก็เขียวแล้ว ฝนมาแป๊บเดียว ต้นไม้เขียวเลย พี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย